ตัวนี้นะครับปืน Sig Sauer ปืนที่คนนิยมใช้ ไม่น้อยกว่า Glock นะครับ ตัวนี้นะครับ Sig Sauer Sig Sauer ปืนไซส์ compact นะครับ กระทัดรัดครับ จับง่ายครับ Sig Sauer Sig Sauer P สามสองศูนย์ ด้ามจับ กิบ จับถนัดมือมากนะครับ กันลื่นครับ มีกันลื่น มีกันลื่น จับถนัดมือมาก รุ่นนี้นะครับจะแถมแม็กมาให้สอง สองแม็กนะครับ แมกกาซีนให้สองแม็ก ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ แถมให้สองแม็กครับ แมกกาซีนรุ่นนี้นะครับ บรรจุกระสุนได้สิบสี่นัดครับ สิบสี่บวกหนึ่ง เพียงพอนะครับ ให้มาตั้งสองแม็กนะครับ รูปทรงก็สวยนะครับ Sig Sauer สวยงามครับ มีศูนย์หน้าด้วยนะครับ ศูนย์หน้าศูนย์หลัง สวยครับ ตัวพอๆกับ Glock เลยนะครับ Glock สิบเก้า Glock สิบเก้า ตัวพอกันเลยนะครับ ไซส์พอๆกัน Sig Sauer จะเล็กกว่านิดนึง Sig Sauer จะเล็กกว่า Glock สิบเก้า นิดนึง แต่สวยครับ จับถนัดมือมาก ดูนะครับ รูปทรง สวยงาม เนียนมากนะครับ มีรางไหมครับ รางเสริม น้ำหนักก็ไม่มากครับ ประมาณ เจ็ดขีดกว่าเกือบแปดขีดนะครับ สวยมากครับ Sig Sauer ตัวหนังสือชัดเจน ชัดเจนครับ ตัวหนังสือ Sig Sauer P สามสองศูนย์ สวยมากนะครับ ตัวนี้ ดูนะครับ สวยมาก ขั้นแขวนสไลด์นะครับ มีสองข้าง ด้านขวาก็มี ด้านซ้ายก็มี เรามาดูการคลายปลอกกันนะครับ ของรุ่นนี้ โอเคครับ ลื่น ไม่มีติดลำกล้องครับ ไม่มีติดขัด สวยมากนะครับ ปืนที่นี้คนคนนิยมใช้ พอๆกับก๊อกนะครับ สวยงามครับ น้ำหนักไม่มากนะครับ พอดีมือ เจ็ดขีดกว่าเกือบแปดขีดนะครับ สวยมากครับ ที่สำคัญแม็กมีมีแม็กมาให้สองแม็กนะครับ ตัวนี้ครับ เยี่ยมครับ สุดยอด เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่แนะนำครับ ปืนแบงก์กัน Sig Sauer P สามสองศูนย์ โอเคนะครับ โอเคครับ